สบายดีเนาะหมดทุกคน พบพ้อกับพวกเฮาอีกแล้วเนาะ ทีมงานเขยผู้ไทเนาะ มื้อนี้มาใส่เบ็ดพี่น้อง เป็นหมายเขื่อนหลังโฮงงานน้ำตาลเนาะ เขื่อนที่ใหญ่ อันนี้เป็นแหย่ของมันซื่อๆ พี่น้อง ที่เฮาเห็นทางหลังนี่คือเป็นแหย่น้อยๆ ของมันอยู่เนาะ แต่ว่าส่วนตัวเขื่อนมันอีหลีจะอยู่ทางด้านพู้นเนาะ ภาคป่าไปอีกข้างนะ จะใหญ่เนาะ เป็นการมาลองหมายพี่น้อง ใส่เบ็ดกลางเว็น เป็นครั้งแรกที่เฮามาลองลงกลางเว็นมื้อนี้เนาะ ลองหมายเบิ่ง กะใส่เบ็ด ใส่ก้าง ใส่เบ็ดเอียนแน่พี่น้อง หาแหย่เบ็ดตามฮูเอียนเนาะ ทำเลย แต่เฮากำลังวางเบ็ดวางหยังแน่แล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มี มื้อนี้มีทีมงานซ่องสไตล์มาร่วมกับพวกเฮาเนาะ ตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นกำลังแหย่เบ็ดเอียนอยู่ทางด้านพุ้นเนาะ ใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะเลาะใส่เบ็ดใส่หยังแล้วก็ติดตามนำกันพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะหมานบ่ เฮาจะได้ปลาได้หยังตื่ม หรือว่าได้เอียนเพิ่มบ่เนาะพี่น้อง อันนี้เลาะเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ข้างหลัง คักเลยพี่น้อง มาหาใส่เบ็ดใส่ก้างพี่น้อง กินข้าวป่าว่าซั่นซะ เอาติดตามกันต่อไปพี่น้อง ว่าจะเป็นจั่งใด บรรยากาศเฮาเนาะ เอาพี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่เบ็ดย้ายไปทั่วแล้วเนาะ เฮาก็เลาะยามเบ็ดบาดนี้ ใส่ค่อนข้างเลิกอยู่พี่น้อง โอ้ หล่อนหมดเลยพี่น้องเอ้ย ที่เฮาใส่บ่ได้เฮิงบ่ได้ซ้ำ เริ่มหล่อนนำละ เอาไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวป๋องขี่เรือน้ำไม้พี่ นี่หลังนี่มีอาการพี่น้อง โอ้ ถึกแล้ว ถึกแล้ว สูดสูด โอ้ สวย โอ้ กินงามๆ เลยหลังนี่
จับมาคอเลย หยุดๆ เอามันของใหม่
ใส่ของบ่ได้มาวะ
เอาไปดิ คือมา
แล้วมายามเบ็ดบ่ถือของ
เอา
จับเอา เอา เอ๊ะ เผ็ดหลุดเฉยอันนี้
เอา มันบ่ได้กลืนเลยเนาะ เกาะนิดเดียวนึง
โอ้ย พี่น้อง
โอ้ เอากระตองมาก็ดีเนาะ
ไปเอาทั้งของ เอาทั้งกระตองมา
บ่ได้ เอากระตองกับของมาแน่
โอ้ย เอาเสียบเบ็ด เสียบเบ็ด ใส่ไว้
เสียบเบ็ดต่อกัน
เอาเลาะยามอีกพี่น้อง โอ้ เมื่อกี้นี่หลุดไปพี่น้อง แต่ว่าทั้งพี่ฮ้องบอกว่า มีอาการอะไรทั้งนี้ เป็นอะไร
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ สวยพี่น้อง
นี่
เออ นี่ โอ้ คักแล้วพี่น้องตัวนี้ งามหลายงามหลาย โอ้ นี่คือแอดมินซ่องสไตล์ได้พี่น้องได้ หมานบ่เพิ่นว่า ได้เรื่อง ได้เรื่อง อีกหลังหนึ่งพี่น้อง
ตัวนี้มันออกมาปากฮูเลยพี่น้อง
โอ้ ออกมาเลยพี่น้องนี่
นี่พี่น้อง
โอ้
นี่พี่น้อง
โอ้ ยังบ่ตาย ยังดิ้นอยู่ โอเค งามหลาย งามหลาย สองแต้มเลยพี่น้อง สดเชย เมื่อกี้นี่พี่น้องไอ้หลุดไป
ตัวนี้ที่เงียบต้องใช้รถพี่น้อง
โอ้ แต่ว่าเหยื่อหลอนแล้ว แสดงว่ากินแล้วเนาะ โอ้ คักคัก ได้เรื่องแล้วพี่น้อง เอา สองแต้มพี่น้อง มีอาหารเที่ยงแล้วเฮามื้อนี้ ได้อาหารเที่ยงแล้วมื้อนี้
ใช้ของ
เอา ทีมงานเฮายังไปเอาของอยู่เนาะ หาของแป๊บนึง น้ำ ระวังน้ำเด้อ ปลดเกิบ โอ้ ฮูเอียนพี่น้องเอ้ย เราจะเลาะหาฮูนำแคมน้ำเลยพี่น้อง มันจะง่ายง่ายง่าย
เป็นไง
ตามน้ำขึ้นมาเนาะ ฝนตกน้ำขึ้นแล้วก็
อ๋อ ได้ 72 เลย
เอียนแล้วก็ขยับขึ้นมาก็เลยเลาะหานำแคมน้ำนี่แหละพี่น้อง
72
โอ้ สองแต้มเนาะ
เฮ้ย ตัวนี้ก็จักว่าแม่น
ไหนพรานไทเกอร์เห็ดปลาเฮาหลุดเมื่อกี้นี่ โอ้ เสียหายเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปเลาะยามเบ็ดต่ออีกพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไป มันจะมีโตเพิ่มอยู่ป่ะพี่น้อง
นี่ นี่ เหงาใหม่นี่ มาอยู่จะรู้
อีกแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่ทีมงานเขาเห็นหัวเอียนมาสั่น ตอนนี้ก็เลยเอาเบ็ดแหย่ลงไปเลยเนาะ เป็นอะไร มีอาการบ่ โอ้ ดึงเสือกพี่น้อง ดึงเสือก เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
ดึงไปแล้ว
เห็นบ่ พอเสือกเข่งลงไปเรื่อยๆ เห็นบ่
ทกเลยบ่
เสือกเข่งลงไปเรื่อยๆ มันคาบขี้กระเดือนลงไปซื่อบ่จัก
เอากินกัน
เอาถ่า เอาถ่า
อย่ามันหลุดได้เสียง มันบ่ต้องขึ้น หลุดปูนเนี่ย โอ้ย เจ็บปากมันเศร้าเลย
เอาคักพี่น้อง เอาคัก โอ้ นี่คือคันเบ็ดแหย่เอียนเพิ่นพี่น้อง ความยาวประมาณศอกหนึ่งเลยพี่น้อง
แต่ขี้กระเดือนเก่าพี่น้อง ปัญหาว่ามันสิกลืนหรือบ่
เอ้า
เอาขึ้นมาก่อนบ่ ขึ้นมาแค่นี้ไป
เป็นอะไร
ไอ้ขาลงมา นี่มันคายได้ มันกลืนอยู่ มันอมอยู่ แล้วมัน
นี่ เสือกเข่งอยู่พี่น้อง เสือกปิงพี่น้อง
เจ้ามันจะกินข้าวขี้เดือนนะ ขึ้นมาเนาะ
ลุ้นลุ้นลุ้น ได้บ่พี่น้อง สิได้แต้มที่ 3 บ่
ในที่ 3 เลยนะ เทียมที่ 4
แต้มที่ 4 เนาะ แต้มตำอิดเฮาถ่ายบ่ทันพี่น้อง
มันหนาฟ้า
เออ เพิ่นบ่มั่นใจว่ามันกิน มันอยู่บ่อยู่เนาะ ดึงมาก่อนเลย แล้วได้ตัวที่ 1 ซะก่อนเลย เฮาก็เลยถ่ายนำบ่ทันเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
คันมันกินมันจะดึงเข่งเลย ฮะ อาการแล้ว ออกอาการแล้ว อันนี้ ดึงแล้วพี่น้อง ดึงแล้ว เอ้ย โอ้ย โอ้ย ตกไงพี่น้อง โอ้ คักอีหลี
หัวกลูอยู่
โอ้ โอ้ แน่นอนขนาดหัวหน้าเฮานี่ เรียบร้อยพี่น้อง โอ้โห คักอีหลี คักอีหลี โอ้ แต้มที่ 4 มาแล้วพี่น้อง
เห็นแต่หัว โอ้ ขนาดมาโลด
ตัวบักใหญ่
เอาเบิ่งมันขึ้นมาหันใจเนาะ
ว้า อย่างน้อยเฮามีฮองท้อง มีอาหารเที่ยงเลยพี่น้องตอนนี้ เอา ไปลุ้นกันอีกบัดนี้ เดี๋ยวเฮาไปแยกเบ็ดเพิ่มอีกก่อนพี่น้อง เพราะว่าเบ็ดเฮาถือมาบ่หลายเนาะ ก็ลองใส่เบิ่ง แต่ว่าก็ได้ผลดี ก็เลยจะไปแยกเบ็ดตื่ม เพราะว่าเฮาถือหมากเบ็ดถือเสือกมาอยู่ เอาติดตามต่ออีกพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอ้ย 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 ออกมาแล้ว โอ้ งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ โอ้
แต้มที่เท่าไหร่เลยฮะ
หก เอ้ย แต้มที่ 5
แต้มที่ 5 เลยพี่น้อง 5 แต้มแล้วตอนนี้ โอ้ สวยงาม คักอีหลี
โอ้ นี่หลุดแล้วโอ้
โอ้ หลุดไปตัวหนึ่งเนาะ คนละโตกันบ่
คนละโต
คนละฮู
โอ้ มันมีสองฮูใกล้เคียงกันพี่น้อง แต่ว่าเรียบร้อยเฮาแล้วฮูหนึ่ง เอา ลุ้นอีกพี่น้อง ลุ้นอีก โอ้ คักอีหลีพี่น้อง มีอาการอีกแล้วพี่น้อง ทางนี้ อยู่กลางน้ำเลยเนาะ เป็นหัวโพนกลางน้ำ
มหาสมุทร
อุ้ย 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 โอ้ คักอีหลีพี่น้อง โอ้ แน่นอนขนาดเลย แต้มที่ 6 แล้ว โอ้ ระวังหลุด ระวังหลุด
ปลดได้ตัวนี้
ระวังหลุด ระวังหลุด
เอาลงเลย เอาลงเลย
เออ เอาลงแล้วมันดี
เอาลงของมาได้พี่น้อง บ่ยอมเข้าของ โอ้
ก็หลาย
ของก็จนบ่ของ
มันปลดได้ มันปลดได้ มันปลดได้
อัดเลยโลด
มันบ่ได้กลืน
มาเบิ่งในของพี่น้อง ตอนนี้มันเกี่ยวกันอยู่พี่น้อง
โอ้ พี่น้อง
เออ พันกันกัน
โอ้ เห็นหลุมปุ่มหลุมปุ่มเลยบาดเนี่ย
บ่มีเนี่ยมาตัดเสือกออกเลย
อ๋อ เอา เฮามีครีมอยู่นะ
ไป ไป ไปตัดเสือก
บ่ได้เอาครีมมา
มันตายไปได้นี่
เออ เออ เอาไปเคลียร์เดี๋ยว อย่าให้ยันตายเดี๋ยวมันจะบ่แซ่บ โอ้ คักเลยพี่น้อง แต้มที่เท่าไหร่นี่ ที่ 6 บ่
ที่ 6 โอ้ โอ้ ยังมีต่อไปอยู่พี่น้อง
เอาเลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ นี่
ไปหาตัดเสือกจะไม่เกี่ยวมันตายด้วย
ทีมงานเฮาหมดนี่ นี่พี่น้อง มาเบิ่งเทคนิคการหาฮูเอียนของหัวหน้าเพิ่นเนาะ
มันอยู่แถวนี้แหละ แหย่ยากเนาะ
บ่อนดินสูงๆ โพนๆ เพิ่นว่า ดินสิโนนๆ แน่ แล้วก็ สังเกตจากหยัง
สังเกตจากเป็นไขว้กับมีกาบหอย
เป็นไขว้แล้วมีกาบหอยพี่น้อง กาบหอยนี่คือมันกินเนาะพี่น้องเนาะ
กิน
มันกินเนาะ เออ ประมาณนี้เลยพี่น้อง
อยู่แถวดินสูงๆ นะ
เออ อันนี้คือเทคนิคเพิ่นพี่น้อง วิธีหาฮูเอียน หาแบบใดให้
ใส่ปลาไว้
แน่นอน นี่
แต่บ่ฮู้ว่าตัวนี้เขาเอาหรือยัง
เออ ลองเบิ่งเนาะ ลองไปเรื่อยๆ พี่น้อง
เบิดแล้วบ่
เป็นจังได๋นี่ โอ้ มาอีกเลย แต้มที่ 6 บ่นี่
เอ้ย แต้มที่ 7
โอ้ ไปลักใส่ไกลก็ดอกพี่น้อง โอ้ เพิ่นเลาะสิไปใส่อยู่แง่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะใส่เลาะไปแถวนี้แหละพี่น้อง แล้วใส่ยับไปเรื่อยๆ เพราะว่าฮูได้ที่เฮาได้แล้ว เฮาก็ต้องย้ายฮูใหม่เนาะ เพราะว่าเอียนมันจะอยู่ฮูละโตละโตเนาะ อ่ะ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง เป็นไดฮูนี่ โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว โอ้ โตใหญ่เติบตัวนี้พี่น้อง โอ้ คักอีหลี กลางน้ำเลยพี่น้อง โอ้ มันเป็นเหง้าไม้พี่น้อง มันเป็นโพนน้อยๆ กลางน้ำ โอ้ แน่นอนขนาดเลยหัวหน้าเฮา
พอดีแซ่บพี่น้อง
คักอีหลี คักอีหลี พอดีกินเลย สมคูณ เอียนสมคูณเนาะ ใส่พอดีอบเลย โอ้ คักๆ แน่นอนขนาดเลยหัวหน้าเฮา อ๋อ ทางพี้แต้มหนึ่งแล้วเนาะ ทางพุ้นกะทีมงานเฮายังเลาะอยู่ บ่ฮู้ว่าได้หรือบ่ได้เนาะ เอาไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ คักอีหลี เนาะ ข้างหลังนี่มีอาการพี่น้อง อยู่บ่ อยู่บ่หรือแนวใด ดีดสายมาเลย อู้ อยู่พี่น้อง โอ้ โตใหญ่พร้อมอีก อู้ งามแล้วพี่น้อง งามหลาย เอ้ย โอ้ บ่อยู่กระต้องก็ได้ กระต้องห่าง
เอา
ไป เอาไปเลย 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 ถอยขึ้นเลย ถอยขึ้นเลย โอ้ มาแล้ว มื้อนี้มาแล้ว โอ้ โตที่สองเลยพี่น้องในบ่อนนี่เนาะ ไม้นี่สองโตเลยเนาะ นี่โตงามๆ เลย โอ้ คักอีหลี คักอีหลี เออ ได้เรื่อง ได้เรื่อง โตบักใหญ่เลยพี่น้อง
มันสิหลุด มันสิหลุด ให้มันมาทางเก่ามัน
เออ ให้มันออกทางเก่ามัน
ขีมเลยวะ
โอ้ โอเค โอเค งามหลายพี่น้อง
มีที่ขีมมาเว้ย
ไปเบิ่งอีกไม้ใหม่พี่น้อง
มันสิตายได้
ป โอ้มีอาการอะไรพี่น้อง
โอ้ดึงเข้าไปอีกแล้ว โอ้ยเสียวยันเบ็ดขาดเด้
โอ้ดึงแห้งมันนะวะ
บ่ติงเลย
โอ้ดึงขึ้นมาได้เลย โอ้บอลอยู่บนหูเลยอู้โอ้หลุดอีหลี
โอ้ โอ้ยหลุด
ผุดเลยพี่น้อง
โอ้ย
กำลังรุ่น
ขาดสอง
ปักเที่ยงเลยพี่น้อง เมนูอาหารเที่ยงเฮาตามขาดเลยพี่น้อง ปิ้งเอียนโอ้กำลังเหลืองๆเลยพี่น้อง โอ้ย เซฟเฮา มาจากซ่องสไตล์เลยได้มื้อนี้ได้ อย่าลืมไป กดติดตามกดถึกใจซ่องเพิ่นเลยเนาะ มื้อนี้ลงมือเองเลยพี่น้องปิ้งเอียนพี่น้องกำลังปิ้ง กิน เที่ยงเนาะ ก็บ่เที่ยงพี่น้องเริ่มบ่ายแล้วพี่น้องไอ้ตอนนี้ บรรยากาศเฮาเนาะบอนกินข้าวเฮา แคมน้ำพี่น้อง เป็นไรโอ้มืดผ้ามืดฝนก็กำลังมาเลยตอนนี้ มืดครึ้มอยู่ มากินข้าวบ่ายพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวพี่น้องพาข้าวเฮามื้อนี้ สมบูรณ์แล้วได้พี่น้อง มากินข้าวบ่ายพร้อมกันเนาะ บ่แม่นข้าวเที่ยงพี่น้องเพราะว่าบ่ายแล้วตอนนี้
ป้ามันถูก
คักเลยพี่น้อง ข้าวบ่ายพาข้าวบ่าย มาทางน่ะ กินข้าวกินข้าว มาได้พี่น้องมา จะกินข้าวพร้อมกันได้บัดนี้ กินข้าวปลา กินข้าวแคบน้องกินข้าวปลาพี่น้องเลย บรรยากาศปลาขาวเฮา ลุยบัน
ปลาตัวลุย ขนาดล้างมือแล้วยังติดคือกัน
ไม่แล้ว
ต้นน้ำกูยังบ่ติด
สบายกินต้มดี กินข้าวพี่น้อง
ปีเอียน
ปิงเอียนจำแจ่วพี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลาไหล
โตใหญ่ใหญ่
ปลากระไดโต๊ะเดียว มันปลาประมาณเนาะแต่ประมาณเอียนมันนี่
มือหนาวเอียนมือหนา
มันสิมาสีเบ็ด ฝ่าเป็นปอนเนี่ย
เบ็ดไม่ต้องเอามา
บอเบ็ดมาเห็นไหม
<laughs> เอาแต่เอียน
เอา
เบ็ดเอาไว้ <laughs>
เอาละเอียน
มันจกเอาวะ
เอาเบ็ดเอียนก่อน อันนี้กินกับ ก้อยปลาครับ
มัน
ต้องพักบางของครับเพิ่น สมุนไพรทั้งหลาย
ไอ้กระเพาะเห็นปะ ตอนแรกยังได้ไปใช่ต่อ การบ่
แรงก็แรงก็ขึ้นบอก
อืม
แล้วฟังเบิ่ง
กินข้าวแล้วนะ
มาหมักแล้วนั่นนี่ ดูยังไงล่ะค่ะ ไปมาเท่าว่ามันล้างเมื่อยแล้วบ่ไหวแล้วประมาณ
ถ้ามันไหนปากไม่ตั้งใจเนาะ
ได้บ่ได้ไปเบิด
เอา ประมาณนี้พี่น้อง เข่าห้อง กินกับปลาพี่น้องเลย ขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราจะหลังจากกินข้าวแล้ว เราก็ลุยต่ออีกพี่น้องใส่เบ็ดอีกเนาะ เป็นได้กะ พี่น้องติดตามรับชมต่อไปเนาะ มีอาการอะไรพี่น้องล้างนี่ ได้รอบแรกเฮาสิมันบ่ โอ้ ดีดกันแล้วพี่น้องดีดกันแล้ว ออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้ว เฮ้ยยืดยืดยืดออกมาเรื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆตัวใหญ่บ่
เอามามันคือข้างว่ามันเนี่ย
มา มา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 
ออกมามันข้าง
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเป็นตะลุดแถวนะ
ใหญ่ปานใด
สมาคุณเนาะ เรียนสมาคุณ พอดีงามโอ้ มาแล้วพี่น้องแต้มที่สองของเฮามานี่ คักเลยคักเลยฮอดซ้ายเลยทีมงานเฮาน่ะแนมบ่เห็นเลย ไว้ว่าเถอะวะ
โอ้กอหมิ่นนี่คัน รุดเลยได้เนี่ย
เป็นตะลุดดีๆ ก็มินขนาดเลยโอ้ มาเลยพี่น้องมาเลย กำลังยามกำลังนั่งเผาพี่น้องเอ้ยบ่ถึงขั้นว่ายามดอก ใส่แล้วแหละพอดีเบ็ดเฮาสุดอยู่นี่เฮานั่งเบิ่งแล้วก็ ถิ่มเวลาประมาณว่าใส่เวลาให้มันกินเนาะแล้วก็ย่างกลับคืนพี่น้อง แล้วก็ขึ้นแต่ว่ามัน กินก่อนเลย เอารุ่นนี้พี่น้องไปนี่ ฮะ ถือว่า สมควรเลยพี่น้องมื้อนี้ รอบบ่ายที่เฮา ลงลุยกันตอนบ่ายนี่บ่มานมาเลยพี่น้องเลย ได้เพิ่มอีกสองแต้มเนาะ มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งกับตัวน้อยตัวหนึ่งก็ถือว่า สมควรแล้วแต่ว่า เวลาเฮาก็ สมมาพาควรแล้วพี่น้อง3-4 4 โมงปลาย5 โมงแล้ว ก็ คลิปนี้คือสิจบประมาณนี้แหละพี่น้อง ขอบใจสำหรับการติดตามรับชมเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง